สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ นี่นะคะล้อมไหนหมวกล่ะ
อืม เขายิ่งว่าดำก็ให้มันดำปื้อๆไปเลยเหรอ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปลงของกันนะคะ เอฟ ซี เราไปช่วยลงของนะคะ
สวัสดีค่ะจากช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะน้องแม่ลุง
นี่นะคะ
ของมาลงนะคะแต่ไม่รู้อุปกรณ์นั่นคือถังน้ำใช่ไหม อุปกรณ์ถังน้ำรู้สึกว่าคุณลุงจะทำอ่า ห้องน้ำนะคะ ต้นไม้หรือเปล่ายังไม่รู้ แต่ไม่รู้ว่ามีกระเบื้องมาส่งด้วย
กำลังเลื่อน จะเป็นอะไรนะคะก็คือที่ ป้าแตนเป็นอธิบายไปเมื่อเมื่อวานนี้
ได้ค่ะได้
ให้มาต่อยไว้ไหน
นี่มานี่มา
หลังจากลงโต๊ะกัน
นี่นะคะ ตอนนี้ก็ จะลงกระเบื้องด้วยนะคะ เนาะ ลงกระเบื้องกันนะคะ เอฟ ซี เนาะ แล้วก็จะทำตรงนี้นะคะ มีขั้นบันไดด้วยนะคะ
ขั้นบันไดจะทำข้างหน้าโน้นค่ะ
สามขั้นนะคะ ไหนตรงไหนคะ
ขั้นบันไดทำข้างหน้า
อ๋อ แต่ตรงนี้ไม่ได้ทำใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะที่นี้จะเอาไว้เผื่อทำไอ้อะไรนะ ขึ้นมาน่ะ เขาเรียกอะไรวะหนูเรียกไม่เป็นราวเหรอ
ราว
คือยังไงอ่ะ
รั้วกั้นเขาทำรั้วกั้น
อ๋อรั้วอ๋อ
ถ้าสมมุติว่าตรงนี้มันมันล่มเนาะบ่ายมาสามารถที่จะนั่ง
ค่ะ อ๋อ
นั่งดูองค์ปู่ได้เป็นขั้นเป็นขั้นอย่างเงี้ยได้
ค่ะ อืมนี่นะคะ
แล้วข้างหน้าก็จะทำบันไดทำแค่ข้างหน้า
ค่ะ อ๋อ ทำแค่ข้างหน้านะคะ นี่ เราก็มาดูนะคะ บันไดเราก็ทำแค่ข้างหน้านะคะ
แล้วเราทำไมไม่พากันเข้าร่ม
ทำไม
นั่นละ
ทำหน้าซีเรียสขนาดนั้นครับ
ครับผมกำลังตกใจอยู่ว่าคืออะไรครับ
คืออะไรใช่ไหมครับ ป้าแต่บ้านบอกคุณครูนี่คือห้องน้ำ
เฮ้ยแม่จะเอากัปตันเข้าไปหมกในถังนั้นน่ะ
มันคืออะไรห้องน้ำ
โอ้ถังนี้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อืม
โอ้ มันอะไรเขาเรียกว่าใช้
เบื้องเบื้อง
ไว้ใช้ทำอะไร
โอ้โห กระเบื้องหลายแผ่นเลยนะคะ
อ๋ออบซาวน่า อ๋ออบซาวน่า
โหถ้าเข้าไปโอมแล้วคงจะขาวเนาะ ลงได้ปะค่ะ ไปไหมผู้ชาย
ต้องให้ผู้ชายช่วย
ครับได้เลยครับ
เร็วเร็วเร็ว
เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมไปช่วยยกของก่อนนะ
เสือเอากล้องมา
เอฟซีเพราะว่าของมันใหญ่มากครับ
ครับ ผู้ชายไปเร็วๆ
อืม
ตอนนี้ก็
เอฟซีครับผมจะไปช่วยยกของก่อนนะครับ
ค่ะจะข้าวค่ะเดี๋ยวให้น้องๆเพิ่นซอย
นี่นะคะ ก็
ค่อยๆปล่อย
ก็มีช่องโกโก้ไลท์กับตันเสือพาไปนะคะ นี่ไปช่วยกันนะคะ
ไปเลย
โอ้ใหญ่มาก โอ
โอ้สูงเท่ากับตันเลยอ่ะ
้ <laughs>
สูงกว่ากับตัน
เขาเรียกอะไร
อืม
สูงกว่ากับ
โอเค
อืม
ลูกระเบิดครับผม
ผมได้คำตอบแล้วครับผม
ฮะ
ลูกระเบิด
ถังอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าถังบำบัดน้ำเสีย
ฮะถังบำบัดน้ำเสีย
ถังบำบัดน้ำเสีย
โอ
โอเค
ตั้งใจชม
้
เมื่อกี้ผมคิดเอ๊ะเขาจะเรียกอะไรเรียกอะไร
ผมนึกว่าเขาเรียกว่าระเบิดนะ
ถามคนส่งแล้ว
อืม ถังบำบัดน้ำเสียนะคะ
ฮะ
ทรงเหมือนระเบิดเนาะ
แปดแล้วเหรอครับ
<laughs>
นี่ครับเดี๋ยวก็เอากระเบื้องลงตรงนี้
โอ้ ร้อนมาก
กระเบื้องนี่แหละหนักเหมือนกัน ต้องทยอยลง
ไป เดี๋ยวเราไปช่วยกันนะคะ
ต้องมีกระเบื้อง
บางทีก็ไปช่วยยก
เราช่วยกันยกกระเบื้อง นี่เสือเอามาไว้นี่
ถังบำบัดน้ำเสียนะครับ
กระเบื้องนี่จะเป็นแผ่นใหญ่มากเลยนะ
หรือลูกระเบิดใหญ่นั่นเอง
โอ้ฮะ
ไม่ใช่
<laughs>
เอ๊ะโกโกไลเนี่ย
ไม่ทรงมันเป็นลูกระเบิด
ไม่ใช่
ก็ โอเคครับ เดี๋ยว
อืม
เอากระเบื้องลงนะครับ
แต่ต้องเจ็บข้างนอก
อืม
คลิปนี้ครับก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ
ฮะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โอ้ไปกันเป็นแถวๆเลยนะฮะ
โอ้ทำทำไมทำไมเร็วจัง
กระเบื้องที่จะมาปูนะครับปูตรงนี้ แม่นอยู่บ่ น่าจะแม่นนะครับ
เป็นขนาดหกสิบ
จะพูดผิดขออภัยทุกคนนะ
เซนคูณหกสิบเซนโอ้โห
อันนี้คือ
กระเบื้องความกว้างหกสิบคูณหกสิบเท่ากับสองฟุตเลยนะครับ
ใหญ่
แผ่นใหญ่นะฮะทุกคนนะครับ
น่าจะแผ่นใหญ่เท่าบ้านหนูเลยเนาะ
แผ่นใหญ่มากนะฮะ
แผ่นใหญ่นะเนี่ย
แผ่นใหญ่เนาะ
โอ้ท้าทายมากเลย แผ่นใหญ่แผ่นใหญ่
หกสิบคูณหกสิบนะสองฟุต
ยกไหวไหม
ทีมช่างยูทูบเบอร์เรายังไม่เคยปู
นะฮะ
ปูขนาดนี้ใช่ไหม
กระเบื้องแผ่นใหญ่
แผ่นใหญ่ใช่ไหมอืม
อ
สงสัยป้าแตนจะจ้างช่างมาแน่เลย
ืม อ๋อ
อืม ที่เคยปูก็มันแค่ฟุตเดียวเนาะถ้าจำไม่ผิดนะฮะเคยปูแค่ฟุตเดียว
โอ้เราคิดเองเนี่ยนี่ป้าแตนไม่ได้พูดเราคิดเอง
ในบ้านลุงก็
ฟุตเดียว
ในบ้านลุงฟุตเดียวค่ะ
ตรงร้านของปูก็ฟุตเดียว
เลย
ฟุตเดียวเลย
อืม
เหรอ
อันนี้ใหญ่มากนะสองฟุต
ใช่ค่ะ อันนี้แผ่นใหญ่มาก
เราต้องเอาไม้รองไหม
โอ้โห
ภูผาหมอกอื้อ
สิบคูณหกสิบ
ลายภูผาหมอก
หือ ว้าว
เห็นชื่อลายของกระเบื้องแล้วนะฮะ
นึกว่าภูผาชัย
นะ
<laughs>
โอ้โหสวยจริง
เอาไม้รองบ่คะพี่
อือหือ
ๆโอ้โหนี่นะ
หรือว่าเอาอีทบ่
ลายนี้คือลายชอบมากเลย
นะลายภูผาหมอกนะภูผาหมอก
ลายสวยใช่
หรือลองใส่พรมนี่ก่อนบ่
นะ
มันบ่ล่มบ่คะถ้าพิงอ่ะ
อ๋อ
เอาขึ้นข้างบนก็ได้สัน
มันบ่พิงใส่ผานี่รถ
นะเห็นชื่อนะฮะแค่ชื่อลาย
ไม่เรียบมัน
พิงใส่ผา
ก็
จะแตก
กล้องงานผาคล้องอะนะ
โอ้น่าประทับใจแล้วนะฮะ นะฮะเขาเขียนไว้ที่ข้าง
พิงใส่ผาน่ะนะ
เอาไว้ข้างบนเลยค่ะ
กล่องนะครับว่าลายภูผาหมอกนะทุกคนนะฮะ
ถ้ามันบ่บ่เรียบก็ได้
นั่นของผาหมวก
จ้า นั่นล่ะ มองมองมัน action พี่เสือ
มีคนไปช่วยค่ะ อือหือลายสวยมากเลย
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆขออนุญาต
เดี๋ยวเราไปดู มา
ไป
มา
มันร้อน
มานี่
ร้อนเท้า
เอาเหรอ
พี่เสือกระเบื้องลายอะไรนะพี่เสือ
ภูผาหมอก
ภูผาหมอก
นี่นะ
ชื่อลายกระเบื้องคือภูผาหมอก
แล้วก็บันไดด้านหน้า
ท้าทายความสามารถนะคะ รอบนี้ถ้าเป็นทีมยูทูบเบอร์ของเราเป็นคนปูกระเบื้องนะ เพราะว่ากระเบื้องแผ่นใหญ่นี้เนาะน่าจะเป็นครั้งแรกนะคะที่จะได้ทำ
โอ้โหสวยมากนะคะ ลายภูผาหมอกนะคะ
หรืออย่างไรนะคะ
มันหน้าไปข้างนั่งก็ได้ผมส่ง
โอ้สวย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 
จะวางไง
มันจะเป็นริ้วๆสีดำๆเนาะปะปนกัน
มันเป็นคลื่นคล้ายๆคลื่นเนาะ
หนูหนูเรียกริ้วๆได้หนูว่า
สวย อืมสวยมาก
มีการรื่นมันจะเป็นแบบไม่ไม่มีการลื่น มันเป็นคลื่นเหมือนเส้นสีดำน้อยๆปะปนไป
ใช่ สวย
มันก็จะสวยในแบบฉบับของมันเนาะ ก็ชอบใครชอบมันนะคะพี่น้อง ทีแรกเมื่อวานคุยกับป้าแตนป้าแตนบอกว่า เดี๋ยวไปดูก่อนป้าจะเอาแบบว่าขาวกระเบื้องสีขาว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 ๆมุกหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เราก็ได้เห็นลายกระเบื้องแล้วเนาะก็จะเป็นสีขาวเนาะ สีขาวก็ปน ลายเส้นเหรอเขาเรียกอะไรอ่ะ
ค่ะ ลายลายเส้นแหละ
เส้นลายเส้นลายคลื่นครับ
ลายเส้นคลื่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สวยเลยทีเดียวนะคะลายนี้ชอบเหมือนกัน
ถ้าถ้ามันขาวอย่างเดียวมันก็จะไม่สะดุดตาเนาะถ้ามีลวดลายนิดนึงมันก็จะเป็นแบบ
อืม
มันจะสะดุดตาสวย
มีสีสันนะครับมีเส้นลายเส้นทำให้สวยงามยิ่งขึ้น
อืม
ทำไม พื้นที่มันน้อยกระเบื้องเยอะเนาะ
หือ
โอ้สามสิบสามกล่อง มันก็เท่ากับปูบ้านของเรา แปดคูณเจ็ดเมตรเลยทีเดียว
กล่องละห้าแผ่นว่ะ
ในกล่องละห้า
ครับ
กล่องละห้าแผ่นสามสิบสองกล่อง
แผ่น
ประมาณนี้ พอดีเลย มันแผ่นใหญ่เนาะ
สามสิบสอง ต้องยกแบบไอ้นี่ด้วยนะ
ใช่
เรามัดระวังด้วย
เอาแผ่นนี้น่าจะปูได้รวดเร็ว
แรกครับผม
ต้อง ต้องคนที่มีความชำนาญเนาะแม่มาต่อยเนาะ
ใช่
อืม แต
โอ้พี่เขาเอามาเกินบ่
่ อืม
อ๋อต้องตัดตัดเศษตรงบันไดด้วยไง
อ๋อ
ใครอ่ะ
ต้อง ต้องตัดตรงบันไดด้วย
ใช่
นี่นะคะ
ทรายเอาลงตรงนี้นะคะพี่ ส่วนท่อน่าจะเป็นป่ากล้วยโน้น
ก็
เพราะว่าโทรหาป้าแตนไม่ติดเราก็เอาลงตามความคิดที่ป้าแตนพูดเมื่อวานเนาะ
อืม
ท่อไอ้ไอ้เนี่ยท่อปูนอะ
ท่อปูนเหรอ
อืมเขาจะทำตรงนู้นเหรอ
ครับ ได้ยินพี่หนุ่มบอกทางโน้นป่ากล้วยที่เราปลูกกันตอนโน้น ได้เลยไม่ได้ติดเลยเราก็ด้วยกันยังได้มันไม่หนักหรอกเอาทรายลงแล้วก็ไม่หนักแล้ว
นี่นะคะก็ลงกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะให้ช่องเฟื่องบุญชู
ทรายเอาลงทีหลังบอกคะพี่
ชาแนล ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ที ฟี Coffee นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะสวัสดีนะคะ
ต้องทรายเอาลงทีหลังเนาะ